UOL สื่อชื่อดังของประเทศบราซิล รายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลกลายเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะได้ตัวลูคัส เบราลโด้ ปราการหลังดาวรุ่ง ดีกรีทีมชาติบราซิลชุด U-20 ปีของสโมสรเซาเปาโล ที่มีข่าวด้วยก่อนหน้านี้มาร่วมทีม โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลตอนนี้กำลังมองหาเซนเตอร์ฮาล์ฟที่สามารถเล่นเท้าซ้ายเพื่อมาเป็นตัวแทนของเฟอร์กิล ฟานไดค์ในระยะยาว รวมถึงสลับไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายจำเป็นได้ด้วย โดยเมื่อไม่นานมานี้สื่อประเทศบราซิลรายงานว่าพวกเขาได้ส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มของลูคัส เบราลโด้มาตั้งแต่เดือนก่อนแล้ว และเริ่มมีการพูดคุยกับทางสโมสรเซาเปาโลต้นสังกัดของดาวเตะวัย 20 ปีแล้วด้วย ล่าสุดทาง UOL ยกให้หงส์แดงลิเวอร์พูลขึ้นมาเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะมีโอกาสได้ลายเซ็นคว้าแข้งรายนี้ไปร่วมทีม สำหรับลูคัส เบราลโด้นั้นตำแหน่งหลักของเขาคือการเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟ แต่การขยับไปเล่นเป็นฟูลแบ็กหรือไปเล่นเป็นเซนเตอร์ทางฝั่งซ้ายในระบบการเล่นหลัง 3 คนก็สามารถขยับไปเล่นได้ จึงตรงตามคุณสมบัติที่ทีมอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังมองหาอยู่พอดี